ครับวันนี้หลวงปู่ไปทำงานข้างนอกกลับเข้ามา เห็นมีสิ่งแปลกๆอยู่ใต้ สังกะสี ตรงขอนไม้นั้น ซึ่งเป็นแมวลูกแมว สีก็ไม่เหมือนกับแมวที่วัดนี้กำลังเดินนั้น หลวงปู่เข้าไปใกล้ๆไม่ได้เราก็ต้องแอบซูมไกลๆนี้ก่อน เพื่อจะบรรยายอธิบายให้กับ เอฟ ซี ได้ฟังกัน หลวงปู่ไปเห็นร่องรอยของ มีแมวอยู่ที่ ศาลา ศาลาเก่าที่ตรงหลวงปู่ใกล้ๆทำป้าย หลวงปู่ก็ไม่แน่ใจว่าใครเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้ว วันนี้กลับไปดูอีกที ไม่มีร่องรอยอยู่แล้ว แต่กลับเข้ามาถึงวัด เห็นลูกแมวนอนอยู่นี่ครับ เมื่อกี้เข้ามาเห็นเดินอยู่สี่ตัวนะ สี่ตัวแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นลูกของใครเดี๋ยวเราก็ไป เข้าไปดูก่อน เข้าใกล้เขาก็จะหนีครับแต่ก็พยายามเข้าใกล้ที่สุดไปก่อนครับ รู้สึกว่าจะโตกว่าลูกของแม่จำปี และโตกว่าลูกของเมียวเหมียวที่นี่ จะมีสีดำ แล้วก็สีสีทองด้วย ดำสนิทเลย ตัวหนึ่งดำสนิท และตัวหนึ่งสีทอง สีเหมือนกับเหมือนกับเจ้าสีทองน้อยนะ นอนอยู่ตรงนั้นครับ นี่เขาเคลื่อนไหวแล้วครับ เขาเคลื่อนไหวหลบไปแล้วครับ ส่วนเจ้าสีดำยังอยู่ สีดำยังอยู่ เขาหลบอยู่ใต้พุ่มไม้นี่ครับ ใต้พุ่มไม้นี้ หันหน้าจ้องมองมาทางนี้ครับ กล้องซูมได้เท่านี้ ถ้าเราเข้าไปใกล้ก็จะ หนีไปอีก เดี๋ยวลองเข้าใกล้อีกนิดนึงครับ เขาคงจะหนีแล้ว ครับเขาเริ่มขยับแล้ว เดี๋ยวต้องพิสูจน์นะครับ พิสูจน์ว่าเมื่อกี้เห็นสี่ตัว สี่ตัว มีสีตัวหนึ่งคล้ายๆกับแม่น้ำตาลลาย ไม่แน่ใจว่าลูกของแม่น้ำตาลลายหรือเปล่า เดี๋ยวลองจับแม่น้ำตาลลายมาอยู่ใกล้ๆถ้าเขา ไม่มีปฏิกิริยาใดๆก็แสดงว่าเป็นลูกของแม่น้ำตาลลาย อันนี้คือเป็น บทพิสูจน์ของ หลวงปู่คิดเองนะเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ แม่น้ำตาลลายแอบนอนอยู่นี่ แม่น้ำตาลลายมีอะไรบอกหลวงปู่หรือเปล่า เมื่อวานนี้ที่เดินไปหาหลวงปู่แล้วพูดเสียงดังๆจากถนนใหญ่มาน่ะ แม่น้ำตาลลายมีอะไรบอกหลวงปู่หรือเปล่า มีอะไรปิดบังไว้หรือเปล่า ฮะมีอะไรปิดบังหรือเปล่าคะ มีอะไรแอบซ่อนเร้นหรือเปล่า หลวงปู่ขอพิสูจน์หน่อยเนาะ ไปกับหลวงปู่หน่อยไปลูก ไปกับหลวงปู่หน่อยนะคะ ว่าเด็กๆสองสามตัวสี่ตัวนั้นใช่ลูกของแม่น้ำตาลายหรือเปล่า หลวงปู่ขออุ้มไปนะ ครับตัวนี้หลวงปู่พิสูจน์ได้แล้วครับ เจ้าเหมียวอีกตัวหนึ่งสามสี และอีกตัวหนึ่งลายเหมือนแม่น้ำตาลลาย ซึ่งแม่น้ำตาลลายกำลัง เลียขนให้ลูกเขาตรงหน้าต่างเจดีย์นั้น ก็แสดงว่า ลูกแม่น้ำตาลลายสี่ตัว มีชีวิตอยู่ ที่ เราเราทั้งหลายคิดกันไว้ว่าเขาคงจะไปกับน้ำแล้ว แท้ที่จริงแล้วไม่ใช่ครับเขายังอยู่ครับ ดูเขาหยอกล้อเล่นกันยังมีความสุข ซึ่งหลวงปู่ซูมไกลๆดูนะเพราะไปเข้าใกล้ไม่ได้เขาหลบลงไป กลัวว่าจะไม่เห็นหน้ากันครับ ก็ ชัดเจนนะว่า แม่จะแม่น้ำตาลลายทำเซอร์ไพรส์ให้กับ เอฟ ซี ทุกท่าน และทำเซอร์ไพรส์กับหลวงปู่ด้วยว่า วันนี้วันพระ พระ เจ้าเหมียว น้ำตาลลายพาลูกๆมาเซอร์ไพรส์ ซึ่งกำลังน่ารักเลยนะลูกเขานะครับ กำลังน่ารักกล้องหลวงปู่ซูมได้แค่นี้นะครับ พยายามเข้าใกล้ที่สุดแล้วแต่ถ้าเข้าใกล้มากกว่านี้ ก็จะเขาจะหนีไปอีก ตัวที่เห็น ขาวๆนั่นคือ มีสามสี มีสีดำสีสีเหลืองทองและสีขาว เหมือนกับลูกของ เหมือนกับลูกของ แม่สีเทาเลย เหมือนกันและตัวหนึ่งที่นอนข้างแม่เขานั้นสีเหมือนแม่เขาทุกอย่างครับ แล้วก็ที่เราเห็นก่อนหน้านั้นเมื่อกี้นี้ตรงขอนไม้ตอไม้นั้น เป็นสีดำกับสีสีทองครับ ก็พยายามเข้าใกล้ที่สุดถ้าเขาหนีก็ ก็ดูเท่าที่เห็นได้เนาะ ครับแม่น้ำตาลลายทำเซอร์ไพรส์เราจริงๆครับ เซอร์ไพรส์พาเด็กๆมาให้เราได้เห็นกันครบสมบูรณ์ครับก็ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ แสดงความดีใจกับแม่น้ำตาลลาย ที่ลูกๆเขายังอยู่ และก็พามาให้เราได้ดูกันทุกคน ได้เห็นครบกันแล้วครับ โอ้ดีใจมากเลยที่เขาลูกยังอยู่ที่ว่าเขาไปมาไปมาหายไปนั้น ด้วยความรักและความ ห่วงลูกเขานะ มากินข้าวที่เห็นกินข้าวเยอะๆนั้น ก็แสดงว่าเขากินไปเพื่อให้ พลังงาน พร้อมที่จะเลี้ยงลูกเขาทั้งสี่ชีวิต อยู่ครบเลยครับ ทีนี้เขาพามาอยู่วัดแล้ว พามาเป็นเด็กวัดอยู่กับเด็กๆวัด อยู่กับหลานๆหลวงปู่ อีกสี่แม่นั้นรวมทั้งแม่น้ำตาลลายก็เป็นห้าแม่ น้ำตาลลายสี่แม่จำปีสี่ แม่สีเทา สาม และ แม่แม่เนื้อลายอีกสาม แม่เนื้ออ่อนอีกสอง รวมเป็นเท่าไหร่ละสิบสองกับอีกสี่เป็นสิบหก ตอนนี้มีสิบหกชีวิตครับ หลานหลวงปู่มีสิบหกชีวิตแล้ว เข้าไปดูใกล้อีกนิดนึง ใกล้อีกนิดนึง เห็นแต่แม่เขาลูกเขาลงไปแล้วครับ ลูกเขาลงไปในนั้นแล้ว ครับ แล้วก็เมียวเมียววัด เด็กวัดเก่า ก็มานั่งรอเฝ้า ให้กำลังใจกันครับ น่าจะเป็น สิ่งที่ดี เพราะเมียวเมียววัด ยินดีต้อนรับ ทุกๆคนที่เข้ามา ไม่เคยไม่เคย ขู่ไม่เคยเลยไม่เคยขู่ไม่เคยแกล้งไม่เคย รังเกียจใครเลยครับรับทุกคน ก็ขอให้มีความสุขเดี๋ยวเราไปดูอีกอีกสองชีวิตที่อยู่ต่อไม้กันนะครับ ครับตอนนี้เขาอยู่ในในโพรงไม้นี่ครับ ในโพรงไม้นี้ เราดูกันนะครับในโพรงไม้กำลังออกมาแล้ว กำลังจะออกมาครับ ตัวนี้คือเป็นสีทองเลยอยู่ข้างไม้กวาดนั่นนะครับ ครับเขาหลบอยู่ในโพรงไม้นี้ครับ หนึ่งตัว สีทอง ไอ้ตัวอยู่ อยู่ในโพรงนั้นสีดำ ดำสนิทเลย ครับ อันนี้ก็ชัดเจนแล้วครับ ก็ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่ติดตามชีวิต ของแม่น้ำตาลลายมาว่า เขาจะเป็นยังไงลูกเขาเป็นยังไง ตอนนี้ก็เป็นที่เฉลยเรียบร้อย นะในโพรงดำๆนั่นคือตัวสีดำ <laughs> ครับ ได้ผลลัพธ์ออกมาเรียบร้อยแล้วครับว่า แม่น้ำตาลลายทำเซอร์ไพรส์วันนี้ครับ ทำเซอร์ไพรส์ พาลูกทั้งสี่มาให้ หลวงปู่ และ เอฟ ซี ได้ชื่นใจกันครับ ทุกคนโล่งอกสบายใจได้ ลูกของแม่น้ำตาลลายอยู่ครบสมบูรณ์ เดี๋ยวเราไปคุยกับแม่น้ำตาลลายอีกครั้งหนึ่ง ก่อนปิดคลิปนะครับ แม่น้ำตาลลาย แม่น้ำตาลลายมีอะไรคุยกับ เอฟ ซี หน่อยสิ ปิดบังความลับมาตั้งนาน หืม ปิดบังความลับมาตั้งนาน อ่าตอนนี้เฉลยแล้วหลวงปู่เห็นแล้วเนาะ ก็ ดีใจด้วยนะแม่น้ำตาลายเนาะ เอฟ ซี ทุกคนก็ดีใจด้วยเอาลูกไว้เนี่ยเนาะ ลูกบอกว่าในนี้แหละ ฝนก็ไม่เปียกเนาะ ฝนตกก็ไม่เปียก อาหารก็มีกิน เอฟ ซี ทุกคนก็รัก เอฟ ซี ทุกคนรักรักและเป็นห่วงมากๆเลย ส่งอาหารมาให้ส่งที่นอนมาให้ แต่ลูกแม่น้ำตาลาย ยังไม่เคยนอนที่นอน ใหม่ๆที่นอนดีๆเลย นอนแต่ในป่าในหญ้าเนาะ ครับวันนี้ ได้ พบความจริงแล้ว แม่น้ำตาลลายทำเซอร์ไพรส์ให้ ทุกคนได้ดีใจกันครับก็ขอความสุขนี้ จงมีแด่ FC ทุกคนทุกท่าน ขอจงมีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดประการใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ และก็ขอให้อวยพรให้กับ แม่จะแม่น้ำตาลลายและลูกๆของแม่น้ำตาลลายอยู่ดีมีสุขเจริญ เติบโตแข็งแรง เป็นเด็กวัดที่ดีอยู่กับหลวงปู่ที่นี่นานๆสาธุสาธุสาธุ